สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคจะมาบอกการตั้งค่าสีการตั้งค่านะคะ ที่ถ้าคุณใช้แล้วมันจะทำให้งานของคุณง่ายขึ้นค่ะ สีการตั้งค่านี้ก็จะทำให้โทรศัพท์ของคุณ ก็คือเหมือนสีการตั้งค่านี้ค่ะ มันมีความสำคัญแล้วก็ทำมีประโยชน์ต่อโทรศัพท์ของคุณมากเลยค่ะ เราจะมาดูกันค่ะ ตอนแรกนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ให้เป็นรูปคนสีเขียวๆ ก็คืออันนี้การช่วยเหลือการเข้าถึงค่ะ กดเข้าไปค่ะ กดไปที่ตัวช่วยสำหรับการได้ยินนะคะ เราจะมาดูตัวแรกค่ะ คือ Adapt Sound กดเข้าไปค่ะ อันนี้นะคะคือสำหรับอายุของคุณ ถ้าคุณอายุต่ำกว่า 30 ก็ให้เลือกอันนี้ 30-60 ก็ให้เลือกตามที่อายุของคุณนะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าคุณต่ำกว่า 30 เขาก็จะทำให้เสียงเนี่ยมันก็คือเหมือนปกติ แต่ว่าถ้าเสียง 30-60 เนี่ย คุณเริ่มแก่แล้วใช่ไหมคะ มันจะทำให้การได้ยินของคุณเนี่ย มันก็จะน้อยลง คุณอาจจะได้ยินอะไรเบาลง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้เสียงมากขึ้น แล้วคุณก็จะได้ยินตามปกติค่ะ มันดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นอายุเท่าไหร่ก็กดไปตามนั้นเลยค่ะ อันต่อไปคือสมดุลเสียงข้างซ้ายหรือขวานะคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเวลาที่คุณใส่หูฟังบลูทูธด้านแค่ด้านเดียวไม่ได้ใส่2ด้านนะคะ เหมือนเวลาเราขับจักรยานขับมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วเราใส่แค่ด้านเดียว ถ้าเราใส่ด้านซ้ายก็ให้เลื่อนไปทางด้านซ้ายเสียงมันจะมาแค่ด้านซ้ายแล้วมันก็จะได้ยินดัง แล้วก็ได้ยินชัดด้วยค่ะ แต่ถ้าใส่ด้านขวาก็แค่เลื่อนไปด้านขวาง่ายแค่นี้เองค่ะ อันที่3นะคะจะเป็น Live Transcript ค่ะ กดเข้าไปค่ะ มันจะขึ้นเป็น Play Store ให้นะคะ จะขึ้นแอปนี้ให้ก็กดติดตั้งค่ะ ดาวน์โหลดแอปนี้เสร็จแล้วนะคะ แอปนี้เนี่ยมันจะช่วยตรงที่เวลาที่คุณอยู่ในห้องเรียนหรือว่าคุณครูหรือว่าอาจารย์กำลังสอนคุณอยู่ หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ได้ แล้วคุณต้องการที่จะฟังว่าเขาจะพูดอะไรแล้วมาเป็นตัวเขียนหรือว่าเวลาที่เขาพูด แล้วคุณต้องการที่จะจดแต่คุณเมื่อยมือแล้ว คุณไม่อยากจดก็ใช้แอปนี้แทนได้ค่ะ เราจะมาบอกวิธีการทำของมันนะคะ ก็กดเปิดค่ะ เปิดแอปแล้วนะคะสำหรับทุกๆอย่างที่คุณกำลังจะพูดหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคุณแค่ใครก็ได้ที่พูดอย่างเช่นอาจารย์พูดนะคะ มันก็จะมาเป็นตัวอักษรอยู่ตรงนี้ค่ะ และไม่ใช่แค่พูดนะคะ เราสามารถเขียนได้เหมือนกันค่ะ กดไปตรงคีย์บอร์ดค่ะ แล้วก็จะเขียนอะไรก็ได้ที่เราต้องการค่ะ แล้วก็เป็นปุ่มการตั้งค่าข้างๆคีย์บอร์ดเลยนะคะ ตรง A เล็กไป A ใหญ่ก็คือคุณสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ตามใจชอบว่าคุณชอบฟอนต์แบบไหนนะคะ ก็เลือก แล้วก็จะมีปุ่มเซฟค่ะ ถ้าคุณกดเปิดมันก็จะเซฟให้คุณ 3 วันค่ะสำหรับอันสุดท้ายจะเป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมที่อยู่ข้างล่างสุดนะคะ กดไปอันนี้เปลี่ยนภาษาได้ค่ะ กดเข้าไปที่ภาษาหลักนะคะ แล้วก็เลือกภาษาที่คุณต้องการค่ะ ในครั้งหนึ่งใช้ได้ 2 ภาษานะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายแค่นี้ ทุกอย่างที่คุณพูด มันก็จะมาเป็นตัวอักษรตัวเขียนแบบนี้ค่ะ กลับเข้าไปที่ setting ค่ะ อันที่ 4 คือคำบรรยายสดค่ะ กดเข้าไปค่ะ ให้เรากดเปิดนะคะ เปิดแล้วมันก็จะทำงานค่ะ ตัวนี้ก็คือเวลาที่คุณดู YouTube ดูอะไรก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้มันใช้ได้แค่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ สมมุติคุณดูคลิปวิดีโอที่คนอังกฤษเขากำลังพูดกันอยู่ แล้วคุณไม่เข้าใจว่าเขากำลังพูดอะไร คุณเปิดอันนี้แล้วถึงแม้มันไม่มีซับไตเติลเครื่องโทรศัพท์ของคุณเนี่ยก็จะทำซับไตเติลมาเองเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีแค่ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมีภาษาอื่นเพิ่มมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูค่ะ เหมือนเนี่ยค่ะ เราเปิดหนังมานะคะ เปิดคลิปหรือว่าหนังอะไรก็ได้นะคะใน YouTube ที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะขึ้นซับไตเติลแบบนี้ให้ค่ะ ง่ายแค่นี้เองค่ะ ถ้าคุณชอบให้เราเอาเทคนิคอะไรแบบนี้มาให้ทุกคนรู้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Technical ACHARN อาจารย์ทางเทคนิคด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ